สบายสบายสไตล์ Like Sara อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ทุกคนตอนนี้เรามากันที่ตลาดโรงเกลืออำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะ เอ่อเราจะมาดูกันเนาะว่าตอนเนี้ยตลาดโรงเกลือเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แล้วก็เอ่อมีคนมาเยอะไหมมาซื้อของเยอะไหมนะคะ หรือว่าใครที่แบบ ต้องการจะมาที่ตลาดโรงเกลือเนี่ยสามารถตามรอยของพวกเรามาได้เลยนะคะ ตอนนี้เนาะเราก็กำลังขี่รถกันมาเรื่อยๆนะคะ ก็คือข้ามทางรถไฟนะคะ ตลาดแรกเลยของส่วนในส่วนของตลาดโรงเกลือนะคะ เราจะเข้ากันไปที่ Golden Gate Plaza นะคะ ดูได้ตะจากในคลิปได้เลยนะคะ ตามป้ายเนาะเราก็จะ เลี้ยว ขวาเข้าไปนะคะ ตรงตรงที่เลี้ยวเนาะก็ให้ทุกคนระวังรถด้วยนะคะ เพราะจะมีรถขี่สวนเขาขี่สวนมาเยอะเนาะ แล้วก็จากนั้นนะคะเราก็จะขี่ ตรงเข้าไปเรื่อยๆ เพื่อหาที่จอดรถนะคะ จากที่เราเห็นเนาะด้านซ้ายกับด้านขวา ถ้าใครเจอที่จอดรถสามารถจอดได้เลยนะคะ เป็นที่จอดรถฟรีนะคะของของตลาดแห่งนี้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือเราขี่เข้าไปเรื่อยๆเนาะ ซึ่ง สองข้างทางนะคะ ซ้ายขวาก็จะเป็นสู่ตลาดแล้วนะคะ ก็คือจะมี ของที่เขาขายกันอยู่นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือเราขี่เข้ามาเรื่อยๆ เพื่อหาที่จอดรถนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดโรงเกลือ นะคะ เดี๋ยววันเนี้ยเราจะพาทุกคนไปดูว่าตลาดโรงเกลือมีอะไรบ้าง แล้วตอนเนี้ยความคึกคักเป็นยังไงเนาะ ก็คือเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนตอนเนี้ยเราอยู่ที่ตลาดโรงเกลือนะคะ แต่ว่าตลาดที่เราเข้ามาเนี่ย มันจะเป็นส่วนหนึ่งของโรงเกลือเนาะ เพราะว่าโรงเกลือมันจะเยอะ ตอนเนี้ยเราอยู่ที่ตลาด Golden Place นะคะ ซึ่งทางเข้าอ่ะจะอยู่ที่ต้นคลิปทุกคนกลับไปดูได้เนาะ แต่ว่าทีเนี้ยถ้าเราเข้ามาที่ตลาดโรงเกลือแล้วอ่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะไปที่ไหนใช่ไหม เอ่อในส่วนของตลาด Golden Place นะคะ มันจะมีบอกเนาะตามอาคารสังเกตดูได้เห็นปะมันจะมีอาคาร A B C ก็คือมันจะเรียง ตามตัวอักษรนะทุกคน ฉะนั้นอ่ะ
ดูสัญลักษณ์ได้ตรง ตรงนี้นะทุกคนเนี่ย
ตรงที่อาคาร ทุกคนสังเกตที่อาคารได้เลยนะคะ
B
มันจะมีบอกว่าเอ้ย เป็นอาคารอะไร A B C D E F G มันจะเรียงบอกเลยเนาะ เดี๋ยวเราอ่ะเข้าไปดูที่ แต่ละจุด อย่างตอนนี้เราจะเข้าไปดูโซน
โซน A
A ก่อนนะคะ ว่ามันจะมีอะไรบ้างเนาะของตลาด Golden Place นะคะ เพราะว่าโรงเกลือมันค่อนข้างใหญ่ปะอันนี้จะเป็นโซนของโซน A นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในโซน A มีอะไรบ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่อะของอะมันก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายเนาะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นพวกของจักสานนะคะ แล้วก็รองเท้า เดี๋ยวเราข้ามไปดูฝั่งนู้นกันก่อนว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีแบบทั่วไปนะคะทุกคน เดี๋ยวเราลองเดินดูกันก่อนเนาะ ฝั่งนู้นก็จะมีพวกแบบว่า เออ เป็นคล้ายๆกับ ผ้าห่ม ผ้าห่มหมอนอะไรอย่างนี้นะคะ ทั่วไปเนาะพวกผ้านวมนะคะ เราจะเดินเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้างเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบกระเป๋า ก็มีหลาย
ว้าว
มีหลายแบบนะคะ กระเป๋า อยู่ได้ มาทุกคนต่อไปนะคะ เมื่อกี้เราไปเดินโซน A มาแล้วเนาะ ต่อไปเราจะไปที่โซน B นะคะ B ก็คือเราดูได้จากที่ตัวอาคารเนาะว่าโซน B อ่ะมันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะขายเกี่ยวกับพวก อุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ ก็จะมีแบบพวกไฟ ไฟโซลาร์เซลล์อะไรเงี้ยทุกคน ไปติดไว้บน อันนี้เท่าไหร่คะพี่ เอ้ยออม ออมแม่ ก็ซื้อถวายอ่ะ เอามาเหลือติดมา
อะไรคะ
อันนี้แบบเนี้ยค่ะราคาเท่าไหร่คะ อันเนี้ย
ร้อยหกสิบบาทค่ะ
ร้อยหกสิบ
เราก็เดินกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็ จากที่ในคลิปนะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าสองข้างทางซ้ายขวานะคะ ก็จะมีของ หลากหลายชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า รองเท้านะคะ หรือว่าเอ่อสิ่งของอื่นๆนะคะ ก็จะมี ให้เลือกเยอะนะคะ ก็ถ้าใครมาก็ลองเดินดูตามซอกตามซอยก็ได้นะคะ
ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูล็อกซีกันนะทุกคน
จากที่เราเดินเดินเดินดูนะคะ ทุกคนในส่วนของเอ่อตลาดตรงโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นตั้งแต่ล็อก A ถึงล็อก E นะคะ ส่วนใหญ่ของอ่ะก็จะเป็นคล้ายๆกันเนาะก็จะเป็นพวกกระเป๋ารองเท้าทั่วไปนะคะ แล้วก็เอ่อพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าแว่นตานาฬิกาอะไรเงี้ยก็คือจะมีหมด ส่วนใหญ่จะเป็นของทั่วไปเนาะ ในในโซน A ถึง E นะคะ แล้วก็ถ้าใครเหนื่อยอ่ะ ก็ ในส่วนของท้ายของล็อก E นะคะ จะมีเซเว่นอยู่เนาะ ก็คือมามาซื้อน้ำซื้ออะไรกันได้นะคะเผื่อแบบใครไม่รู้เนาะว่าแบบเผื่อหิวน้ำอะไรอย่างนี้ แล้วก็เอ่อมาที่นี่นะคะ ก็ให้ทุกคนระมัดระวังในส่วนของรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถกอล์ฟด้วยเนาะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะขี่กันแบบว่าอันตรายนิดนึงนะคะ ก็เดินแอบๆกันหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงที่จอดรถด้วยนะคะ มันจะอยู่แถวๆติดกับเอ่อโซนโซน E นะคะ อันนี้ก็จะมีเซเว่นเนาะ ตรงนี้ก็สุดของเอ่อล็อก E นะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นน่ะมันจะมีที่จอดรถที่คนสามารถไปจอดรถได้นะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นสถานที่จอดรถเนาะ ถ้าใครมาแล้วแบบไม่รู้ว่าที่จอดรถตรงไหนก็คือขี่ตรงเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็จะอยู่แถวๆท้ายไปท้ายนะคะ อยู่ติดกับโซน E เลยเนาะ ก็จะมีลานจอดรถตรงนี้ แล้วก็ จะมีที่ให้เช่าพวกรถกอล์ฟพวกมอไซค์นะคะ ถ้าใครแบบเหนื่อยกับการเดินเนาะ ก็สามารถเช่าได้นะคะ ค่ะ ทุกคนจากที่เราเดินฝั่งนู้นเนาะถึงตัว E นะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นตลาดเดียวกันเนาะ ก็คือจากโซน F เราดูได้นะคะ จากโซน F จะสุดอยู่ที่โซน J เดี๋ยวเราไปดูเนาะว่า F ไปถึง J เนี่ยมีอะไรบ้าง แต่ส่วนใหญ่อะของจะคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าวันเนี้ยเออเราอาจจะมาช้านิดนึงเนาะ บางร้านเขาอาจจะปิดไปแล้ว แต่เดี๋ยวไม่เป็นไรนะคะ บางร้านก็ยังมีเปิดอยู่เราไปดูกัน ไปเลย
นี่ก็จะเป็น F ทุกคน ก็ปิดไปหลายร้านแล้วเหมือนกันเรามาช้า ก็จะเป็นพวกรองเท้านะคะ
อันนี้ก็จะมีพวก เอ่อ พวกไม้แขวนนะคะ พวกตัวหนีบเนาะ อันนี้ยังเป็นโซนโซน F อยู่นะคะ
ของใช้เบ็ดเตล็ด
มีก็จะมีพวกหมวกแล้วก็
เครื่องทองก็มีนะคะทุกคน
มีเครื่องทองก็มีนะคะทุกคน ถ้าแบบ ใครสนใจแบบพวกเครื่องทองอะไรเงี้ยก็มาดูได้นะร้านนี้ ผ้าม่าน นะคะ ก็จะมีผ้าม่าน
มันก็จะมีซอยเข้าไปอีกนะคะ นี่ก็รองเท้า เสื้อผ้า อันนี้ล็อก จี บางร้านก็จะขายของคล้ายๆกัน ทุกคนก็ลองถามราคาแล้วก็เปรียบเทียบกันดูได้นะคะ ของแบบว่ามีทั้งขายปลีกแล้วก็ขายแบบเป็นแพ็คเป็นโหล ว้าว ตามซอยก็จะมีร้านเล็กๆเข้าไปอีก แต่ว่าเรามาช้าไป เนี่ยทุกคน ของใช้อื่นๆก็มีนะ ไม่ได้มีแค่แบบพวกกระเป๋ารองเท้าหรือว่าเสื้อผ้านะคะ คือมีของให้เราเลือกซื้อเยอะมาก จริงๆวันนี้เรามาวันอาทิตย์ คนก็คึกคักอยู่นะคะ แต่เรามาเย็นไป รถก็เยอะ
ค่ะ จากที่เราอ่ะเดินตั้งแต่ของโซน A ไปจนถึงโซน J นะคะ ก็คือโซนสุดท้ายเนาะ ของส่วนใหญ่ก็จะเป็นคล้ายๆกัน ก็จะมีกระเป๋ารองเท้าต่างๆนะคะ พวกข้าวของเครื่องใช้ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ไม่ได้ฟิกว่ามันจะมีอะไรโดยเฉพาะเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีแค่พวกกระเป๋ารองเท้า มันก็จะมีพวกเอ่อสิ่งของอื่นๆอีกนะคะ ถ้าใครสนใจเนาะก็มาที่ตลาดที่นี่ได้นะคะ ตลาดนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของตลาดโรงเกลือนะทุกคน ครั้งหน้าเราจะพาไปดูตลาดอะไร อย่าลืมติดตามใน อี พี ต่อไปด้วยนะคะ แต่หลังจากนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย